สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเกมท้าทายกันนะครับ ช่วยรับชมได้เลยนะครับผม
มันได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะ พา ไปทำอะไรที่นี่คือฉากนี้ครับมีอะไรจะอวด นี่คือฉากอะไรครับแปะ ฉากอะไรครับคุณดู ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ฉากนี้นะครับ คืออะไร คอมเมนต์ด้วยนะครับ ตอนนี้ นะครับ เราจะมา challenge นะครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ กระปุกนี้นะครับ เป็นกระปุกเงินออมสินนะครับ ทายหน่อยนะครับ มีเงินเท่าไหร่รวมเท่าไหร่นะครับนี่ มีแบงค์พันด้วยนะ มีแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าร้อยเอ้ยแบงค์ห้าสิบก็มี หมดเวลา ถ้าทายถูก ถ้าทายช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ คอมเมนต์นะครับ ต่อไปข้อที่สองเกมท้าทายน่ะ สั้น ข้อใดข้อที่สองข้อใด โลกอีกหนึ่งพันล้านปี จะเป็นอย่างไร ช่วยคอมเมนต์หน่อยกอไก่ ไม่สามารถอยู่ในโลกใบโลกโลกนี้ได้ ร้อนที่สุด ขอไข่ โลกที่ดับเดือดที่สุด คอควาย โลกที่มหาสมุทรระเหยหายที่สุด ข้อไหน หมดเวลา คำตอบคือขอควายขอควายนะครับขอควาย นะครับ ดูสามารถข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนะครับ กล่องคุกกี้มีอะไร
อยู่ข้างใน
อยู่ในข้างใน กอไก่ คุกกี้ ขอไข่ มือถือคอควายเหรียญ งองูวิก ทาจมูก จับเวลานะครับ
เขย่าเขย่า
คืออะไรหมดเวลา ตอบคือ วิกครับ งองูวิกนะครับ นี่คือสีเทาคือสีฟ้านะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับปิดตากันนะครับปิดตา ฉันต้องการสีฟ้า
ทายซิว่าอยู่มือไหน
<laughs> ไม่บอกหรอก
มาปิดให้
เอ่อ
เอา
ทายสิอยู่มือไหน ติ๊กตอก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  คำตอบคือ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกว่า
มือข้าง
ต้องบอกว่าทายซิว่า มือขวามีสีอะไรอยู่
มือขวาสีอะไรอยู่
มือซ้าย มือซ้ายมือซ้ายถือสีอะไรอยู่
มือซ้ายถือสี
เก็บกำไว้ดิ
นี่นะครับ
อ้าว
อันนี้มือซ้ายนะครับ สีฟ้าครับสีนี่คือสีฟ้า ข้อสี่นะครับต่อไปข้อห้านะครับข้อห้า ประเทศกัมพูชา ติดกับประเทศไหน ประเทศกัมพูชานะครับ กอไก่ บรูไน ขอไข่ เอ่อขอไข่ ไทยขอควาย ลาวเลือกอันไหน หมดเวลา คำตอบคือไทย นะครับ
ไทยกับลาว
และลาวด้วยนะครับไทยและลาว
ข้อต่อไป
ข้อหกนะครับ ข้อใด ประเทศไหน ที่มีประเทศที่ประชากรที่ น้อยที่สุด ประเทศอะไร คำตอบคือนครวัดวัติกันและซีแลนด์นะครับ สองข้อเลย นครวัดวัติกันกับซีแลนด์นะครับ
นครนครรัฐ
ต่อไป
จังหวัด
ข้อเจ็ดนะครับ ข้อใดไม่
จังหวัด
ข้ออะไรเนี่ย
จัง
ต่อไปข้อเจ็ดนะครับ ข้อใด ข้อใด เดี๋ยวคิดกันนะครับข้อใด มี ประเทศอินเดีย เกาะประเทศอินเดีย มีประเทศเกาะอะไรบ้าง หมดเวลา ศรีลังกา ข้อแปด
รถไฟฟ้า
ข้อแปดนะครับ ข้อใด นักวิทยาศาสตร์โลก โลกเกิดมา โลกเกิดวันที่เท่าไหร่
โลกเกิดมากี่ปีแล้ว
โลกเกิดกี่ปีนะครับ หมดเวลา คำตอบคือ สี่พัน ห้าร้อย ล้านปีก่อนนะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ก่อน สี่พันห้าร้อยล้านปีมาแล้วครับ แล้วครับ
ครับผมนักข่าวครับนักข่าวครับนักข่าว ข้อข้อ
เก้า
เก้านะครับ ข้อใด
รถไฟฟ้า
ข้อใด ห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ คิดนะครับ ติ๊กตอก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 
เร็ว เขาเขาได้คำตอบกันหมดแล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กเวลา เก้าครับเก้า
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย นี่คือแบงค์ยี่สิบนะครับ เอ่อเลขสุดท้ายคือเลขอะไรติ๊กตอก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  หมดเวลาง่ายมาก สาม
อ่ะซูมดิให้เห็นดิ
นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกบัญชีครับศูนย์สี่หนึ่งสามสามสามสองเก้าสามนะครับ
ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะ
ขอให้ถึงลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
Subscribe
subscribe เนี่ยนะครับบ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสบายสวัสดีครับบ๊ายบายสบายดีありがとうございます。